และนี่คือวันคล้ายวันสถาปนาครบรอบ 32 ปี ของโรงเรียนนวมินทราชินูทิศ เตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ พวกเรามาเล่าย้อนกันดีกว่าค่ะ ว่ากว่าจะเป็นนวมินทร์เตรียมพัฒน์นั้นเป็นอย่างไรบ้าง ตราสัญลักษณ์ประจำโรงเรียน ตราสกเข็มมงกุฎขัตติยราชนารี ตราพระเกี้ยวน้อย เข็มจุลมงกุฎ อักษรย่อ ตอพ สีประจำโรงเรียน ชมพูน้ำเงิน ต้นไม้ประจำโรงเรียน ต้นสักทอง ดอกไม้ประจำโรงเรียน กุหลาบเหลืองควีนสิริกิติ์ ปีพุทธศักราช 2535 โรงเรียนนวมินทราชินูทิศ เตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ เป็นหนึ่งใน 9 โรงเรียนมัธยมศึกษาสังกัดกรมสามัญศึกษาส่วนกลาง ตั้งเนื่องในวาระโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยได้รับบริจาคที่ดินจำนวน 24 ไร่ ในโครงการบางนาการ์เด้น และจัดตั้งเมื่อวันที่ 31 กรกฎาคมในปีเดียวกัน ปี 2535 จัดการยกระดับทางเท้าจากมุมถนนหน้าอาคารพระเกี้ยว จนถึงประตูโรงเรียน ระยะทางกว่า 120 เมตร พร้อมหลังคามุงกระเบื้อง ป้องกันความร้อนจากแสงแดด ปี 2553 ในวันสถาปนาโรงเรียนครบรอบ 15 ปี โรงเรียนได้ร่วมกับสมาคมผู้ปกครอง ในการสร้างอาคารแปดเหลี่ยมชั้นเดียว เกิดเป็นหอเฉลิมพระเกียรติ 78 ปี 2542 ได้ดำเนินการจัดตั้งพระประจำโรงเรียน พระพุทธมงคลชัยพระจอมจักรีไทยเฉลิม 72 โดยพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกล มหาสังฆปรินายก ประดิษฐานณสวนเฉลิมพระเกียรติ และนี่คือเรื่องราวในอดีตของนวมินทร์เตรียมพัฒน์และต่อไปเราจะพาทุกคนมาพูดถึงปัจจุบันกันค่ะ โรงเรียนนวมินทราชินูทิศ เตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ ปัจจุบันตั้งอยู่ณบ้านเลขที่ 99 หมู่ 7 ถนนบางนาตราด กม.ที่ 26 ตำบลบางบ่อ อำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ ปัจจุบันมีการพัฒนาอาคารสถานที่ต่างๆ ให้พร้อมใช้งานมากขึ้น ซึ่งสถานที่ที่พวกเราชาวนวมินทร์เตรียมพัฒน์ให้ความเคารพศรัทธา ได้แก่ พระพุทธมงคลชัยจอมจักรีไทยเฉลิม 72 และอีกที่หนึ่งที่นักเรียนของพวกเราให้ความเคารพศรัทธา พระบรมรูปรัชกาลที่ 5 สมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พื้นที่แห่งความทรงจำอันทรงเกียรติ อาคารเฉลิมพระเกียรติ 78 พรรษา บรมราชินีนาถ อีกทั้งอาคารสถานที่จัดกิจกรรมการเรียนการสอน ได้แก่ อาคารหอประชุม อาคารพระเกี้ยวน้อย หรืออาคารหนึ่ง อาคารนวมินทราชินูทิศ หรืออาคารสอง อาคารสิรินวมินทร์หรืออาคารสาม ลานทศพัฒน์ ห้องสมุดดิจิตอล เรือนศิลป์วชิรสกุลนี และโรงพละ โรงเรียนนวมินทราชินูทิศเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ จัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมต่างๆ ที่มีความหลากหลาย เพื่อพัฒนาด้านความรู้ เช่น การจัดการเรียนการสอนในห้องเรียน รวมถึงการศึกษาค้นคว้าด้วยตัวเอง สนับสนุนส่งเสริมให้ผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรมด้านวิชาการในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ด้านทักษะกระบวนการการปฏิบัติ ซึ่งเกิดจากการเรียนรู้ โดยผู้เรียนได้ทดลองและปฏิบัติด้วยตนเองผ่านกิจกรรมที่ทำให้ผู้เรียน ได้รู้ประสบการณ์ตรง นำมาซึ่งการพัฒนาสู่อาชีพที่ยั่งยืนให้แก่ผู้เรียน รวมถึงให้ความสำคัญในเรื่องการพัฒนาทางด้านร่างกายและจิตใจ โดยทางด้านร่างกายสามารถพัฒนาได้โดยกิจกรรมการฝึกฝนและแข่งขันทางกีฬา ด้านจิตใจคือการพัฒนาส่งเสริมให้ผู้เรียนค้นหาแรงบันดาลใจและตัวตน ทำให้จิตใจร่าเริง มองโลกในแง่ดี ปลูกฝังความมีจิตใต้สำนึกต่อตนเองและสังคมส่วนรวม ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีวินัย ปฏิบัติตามกฎระเบียบต่างๆ ผ่านการทำกิจกรรมกลุ่ม เช่น การเข้าค่ายลูกเสือ กิจกรรมนักศึกษาวิชาทหาร และด้านสุขอนามัย พัฒนาการเหล่านี้ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความเป็นเลิศทางด้านวิชาการและคุณธรรม รวมถึงสร้างกำลังสำคัญ เพื่อรับรองต่ออาชีพในสังคม และต่อประเทศชาติ ภายในโรงเรียนได้รับการสนับสนุนชี้แนะ จากคณะผู้บริหารฝ่ายต่างๆ นำโดยนายวิชาญ กิ่งก้าน ผู้อำนวยการโรงเรียนนวมินทราชินูทิศ เตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ นางพรทิพย์พิกุลทอง รองผู้อำนวยการโรงเรียน กลุ่มบริหารวิชาการ นางสาวหทัยรัตน์เหลืองทอง รองผู้อำนวยการโรงเรียน กลุ่มบริหารงานบุคคล และกิจการนักเรียน นายสิทธิพงษ์ปานนาค รองผู้อำนวยการโรงเรียน กลุ่มบริหารงบประมาณ และนางสาวชนทิชาเอี่ยมโอภาส รองผู้อำนวยการโรงเรียนกลุ่มบริหารทั่วไป นอกจากนี้ โรงเรียนยังได้มีการใช้ nmrtup Model เพื่อทำให้พัฒนาสู่สถานศึกษาชั้นนำ ตรงตามมาตรฐานสากล และยังมีการ MOU ร่วมกับสถาบันต่างๆ เพื่อพัฒนาผู้เรียน เช่น การลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU เพื่อจัดการศึกษาอาชีวศึกษา วิทยาลัยเทคนิคกาญจนาภิเษกสมุทรปราการ MOU ร่วมกับคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ และการออกแบบ มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญวิทยาเขตสุวรรณภูมิ การบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ MOU สานสัมพันธ์โรงเรียนประถมศึกษาในเครือข่าย MOU และในปีการศึกษานี้ได้มีการนำเสนอผลงาน Best Practice กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ เกี่ยวกับวงดนตรี ฝึกซ้อมโดยครูจุมพลเพิ่มศิลป์ ซึ่งผลงานเป็นที่ประจักษ์ทั้งในระดับเขตพื้นที่การศึกษา ภูมิภาค และประเทศ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมต่างๆ ทั้งภายในโรงเรียนและนอกโรงเรียน หรือการจัดตั้งผู้ปกครองเครือข่าย การจัดทำการเรียนการสอนสู่ผู้เรียน โดยการปฏิบัติโดยตรง ทำให้ผู้เรียนได้รับประสบการณ์ต่างๆ ซึ่งสามารถวัดได้จากผลงานและรางวัลต่างๆ ค่ะ จากแนวคิดและทิศทางการบริหารการศึกษา ทำให้โรงเรียนของเรามีความเป็นเลิศทางด้านวิชาการและคุณธรรม สอดคล้องกับคำขวัญที่ว่า รักศักดิ์ศรี มีคุณธรรม นำวิชาการ สืบสานงานตามพระราชดำริ สมกับคำว่า ลูกราชินีศรีนวมินทร์